รู้ตามความเป็นจริงนั่นแหละคือการเคารพในธรรม นี่พูดให้พวกเราเข้าใจ เพื่อพวกเราจะได้ดำเนินเพื่อรู้แจ้งต่อธาตุบริสุทธิ์ การที่พวกเรารู้ตามความเป็นจริง คำว่าพวกเรารู้ตามความเป็นจริงในที่นี้ไม่ต้องไปเพ่งไปจ้องไปฝึกสติไปตั้งท่าจะรู้ พวกเราแค่สังเกตว่ามันรู้ของมันเองนั่นแหละคือความจริง พวกเราแค่สังเกตว่ามันคิดมันพูดอยู่ในใจของมันเองนั่นแหละคือความจริง พวกเราเพียงแค่สังเกตเห็นมโนภาพอารมณ์ความทรงจำ เขากระเพื่อมแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของเขาเอง พวกเราเพียงแต่เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ ไม่มีเรา ไม่มีอะไรเลยเป็นของของเรา พุทธภาวะก็โพล่งขึ้นมาความเบาความโล่งความที่พวกเราไม่เคย อิสระก็ประจักษ์ขึ้นมา ในความบริสุทธิ์นี้มันไม่มีรูปร่าง มันไม่มีเสียงไม่มีภาพไม่มีอารมณ์ไม่มีอาการรับรู้ไม่มีความทรงจำมันมีแต่ความเพียวความบริสุทธิ์หาที่เปรียบไม่ได้ เป็นธาตุที่รู้ตื่นเบิกบานด้วย ธรรมชาติของเขาอยู่ตลอด พวกเราเพียงแต่รู้ตามความเป็นจริงแบบนี้แหละนี่แหละเรียกว่าเคารพในธรรม อะไรเกิด นั่นแหละธรรมมันบริสุทธิ์แบบนั้นแหละอะไรตั้งอยู่นั่นแหละธรรมมันบริสุทธิ์แบบนั้นแหละ อะไรแตกสลาย นั่นแหละธรรมเขาบริสุทธิ์ของเขาแบบนั้น น้ำพัดผ่านมาด้วยความรุนแรงทำลายบ้านเรือนสิ่งมีชีวิตร่างกายแตกสลาย ตุยไปมากมายมหาศาล นั่นแหละความงดงามแห่งธรรม สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียง ภาชนะที่จิตมาอาศัยเพื่อจะมารู้แจ้งต่อจิตพวกเราอย่าไปทุกข์กับภาชนะใดๆภาชนะทั้งหลายเกิดมาเพื่อแตกสลายทั้งสิ้นจะด้วยวิธีใด นั่นแหละธรรมมันงดงามอยู่แบบนั้นแหละ พวกเราเข้าใจความจริงนี้ได้เมื่อไหร่พวกเรายอมรับความจริง นี้ได้เมื่อไหร่นั่นแหละ เรียกว่าเคารพในธรรม